สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เจอถามเลิกกันหรือเปล่า เป็นเรื่องชาวเน็ตบุกถามเบลล่าถึงถิ่นได้กลิ่นแปลกๆเลิกกับเบียร์หรือเปล่า เพราะช่วงหลังๆคู่รักข้ามช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ไม่ค่อยจะมีโมเมนต์หวานๆฟินๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเลย โดยเฉพาะรูปคู่ที่ห่างหายกันไปนานมาก แถมคอมเมนต์ที่ผลัดกันหยอดผลัดกันแซวอยู่ๆก็หายไปซะดื้อๆเช่นกัน เลยเป็นเหตุทำให้ชาวเน็ตจอมเผือกหลายคนโผล่มาถามไถ่เรื่องนี้ใน ไอ จี ของทั้งคู่ ให้ระคายสายตาอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็มีมาอีกแล้ว เมื่อชาวเน็ตไร้มารยาทรายหนึ่งโผล่มาถามหนุ่มเวียร์ในใต้ภาพของเบลล่า ลงภาพคู่กับคุณแม่ปานีว่าพี่เวียร์หายไปไหน ไม่ค่อยเห็นอยู่ด้วยกันเลย เลิกกันไปเงียบๆหรือเปล่า เล่นเอาชาวเน็ตอีกฝั่งอดรนทนไม่ไหว ออกโรงซัดกลับทันทีว่าทำไมไร้มารยาทมาถามหาคนที่ไม่อยู่ในภาพ พร้อมออกโรงโต้แทนเวียร์เบลล่าว่าเขายังรักกันดีไม่ได้เลิกกัน ไอ จี ก็ฟอกันปกติ มีผู้จัดการคนเดียวกันอีก จะเลิกกันได้ยังไง และที่ไม่เห็นอยู่ด้วยกันก็เพราะว่าช่วงนี้หนุ่มเวียร์ไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัด กลับมากทมก็ต้องกักตัวอยู่บ้านใครบ้านมันเพื่อความปลอดภัย พร้อมเตือนไม่ควรโพสต์อะไรไร้มารยาทแบบนี้ เพราะนอกจากจะไร้สาระ ยังอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ มีดราม่าไม่ว่างเว้นกันแบบนี้ เวียร์เบลล่าต้องจัดภาพคู่และโมเมนต์ฟินๆ เอาใจชาวเน็ตกันเซตใหญ่แล้วครับ เรื่องจะได้จบๆสักที ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ